ผมชื่อเต้ยครับ เด็กชายกนกพลอยู่ช้างครับ ตอนนี้เรียนอยู่ป .หก ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
สิบสามครับ
อืมครอบครัวมีทั้งหมดกี่คน
หกคนครับ
มีใครบ้าง
มีปู่แล้วก็น้องสองคน แล้วก็พ่อแม่แล้วก็หนู อันนี้ก็พ่อตอนที่ทำงานเป็นยามครับ ผมอยากเป็นทหารครับ อันนี้รูปน้องครับ อันนี้รูปน้องเดือนครับ แล้วก็อันนี้รูปแม่ที่ท้องน้องครับ
ครูชื่ออะไรครับ
วันเพ็ญโตมิค่ะ
เป็นครูประจำชั้นของเต้ยใช่ป่ะครับ
ค่ะ
เต้ยครับนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
เต้ยนิสัยก็นิสัยดีนะคะ เข้ากับเพื่อนได้ทุกคน
ก็เป็นเด็กที่ ว่านอนสอนง่าย เหมือนกันไม่ไม่เกเรไม่อะไรนะ
มันก็ดีนะ ตั้งใจซ้อมฟังอะไรเชื่อฟังหมดบอกอะไรสอนอะไรนี่นะ
เขาก็เป็นเด็ก พูดพูดง่ายสอนง่าย เชื่อฟังดี ก็ไม่เกเรอะไร รักพ่อรักแม่ดี
แต่ก็ห่วงเขาตรงต่อยมวยเนาะกลัวกระเทือนสมอง
เต้ยเข้าไปต่อยมวยได้ยังไง
ครั้งแรกเห็นเพื่อนต่อยอยากต่อยมั่งก็เลยขอพ่อเข้าไปซ้อม
เขามาซ้อมสี่ห้าวันแล้วเขาก็ทางนี้ก็บอกให้ไปหาพ่อหาแม่ให้เข้ามาคุยว่าเออจะยอมให้ลูกต่อยมวยไหม เลยพ่อแม่ก็เข้ามาพูดบอกให้ต่อยแล้วก็ซ้อมให้ไปเรื่อยๆ
ทางเจ้าของค่ายเขาเรียกตัวเราเรียกพ่อกับแม่ไป ไปเขาก็ไปถาม ว่าจะให้เด็กต่อยไหมแล้วก็เออสนับสนุนอยู่แล้ว อยากจะให้เด็กต่อยมวยอยู่แล้ว
ต่อยตั้งแต่กี่ขวบครับ
ปห้าปห้าปห้าที่ว่าปห้าเนี่ยปห้าปสามอะไรนี่นะ มันเริ่มมาจากกระโน่นเลยอะ น้ำหนักมันแค่ยี่สิบสี่โลเองอะตอนมันต่อยครั้งแรกอะ
จำได้ป่ะครั้งแรกที่ต่อยได้เงินเท่าไหร่
สามร้อย
เราชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อืมชนะน็อกป่ะ แล้วแม่ครับเคยไปดูเต้ยต่อยบ้างป่ะครับไหมครับ
ไปทุกครั้งเลยไปทุกไฟต์เลยสิ เป็นคนพาไปแล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าของค่ายเขามั่งไปนั่นก็มั่งอะ
อืม
ส่วนมากพ่อเขาจะไปตลอด นี่จะไปก็ครั้งสองครั้ง
คือทางโรงเรียนรู้ใช่ป่ะครับว่า
เขาต่อยมวย
เขาต่อยมวย
รู้ค่ะ รู้ แต่ก็ แต่ก็บอกให้ระวังตัวนะ อะไรอย่างเงี้ย ทางบ้านเขาสนับสนุนก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ
อ๋อ
ครูก็เป็นห่วง กลัวกระทบกระเทือนสมองเขา
สงสารเขาก็ใจใจไม่ดีมันมันบอกไม่ถูกอะ <chuckles> ใจก็อยากเห็นเขาใจนี่ก็ไม่อยากเห็น
โตขึ้นน่ะจะต่อยมวยไปเรื่อยๆหรือว่าอยากทำอย่างอื่น
ก็ถ้าน่าจะต่อยเรื่อยๆครับ
ก็คิดว่าน่าจะให้เขาชกมวยไปอย่างเงี้ยนะถ้าเขาไม่ถอดใจก่อน ก็จะให้เขาชกไปอย่างงี้เพื่อได้เงินมาผมก็ไม่ได้เอาของเขาอะ
ครับ
ก็ฝากให้เขาไว้เรียนผมก็เปิดบัญชีไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็สงสารเขาแต่ก็คิดว่าเขารักอาชีพอันนี้เขา
ก็ช่วยตัวเองด้วย ช่วยครอบครัวด้วย เพราะว่าครอบครัวเขาเป็นอาชีพรับจ้างไง พลัดถิ่นมาแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่ ที่ปัจจุบันนี้ก็อยู่กับพ่อเลี้ยง แต่เขาก็รักเหมือนลูกนะ เขาก็ไม่รังเกียจรังงอนเลยนะ เขารักเสมอต้นเสมอปลายเลย
ผมก็บอกเขาก็บอกว่าเออพ่อแม่ไม่มีเงินจะส่งให้จะส่งให้เรียนนะเออก็อยากให้หาเงินด้วยตัวเองเออคือต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ต่อยก็จบป หกจบอะไรก็พ่อก็ไม่อาจจะมีเงินพ่อแม่ไม่มีเงินจะส่งเรียนก็ถ้าไม่ต่อยมวยก็ไปบวชบวชเรียนเอาอะไรเงี้ย
อยากให้เขาต่อยเผื่อวันข้างหน้าอนาคตเขาจะดีกว่านี้
อืม
อยากเขาเป็นนักมวยแต่เราแก่ไปเราก็ไม่เลี้ยงเขาไม่ได้แล้ว
ครับบอกหน่อยว่าแต่ละวันหนึ่งอะทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าเลย
ก็วิ่ง พ่อพาวิ่งครับ ตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบ
อืม
แต่งตัวเสร็จก็ตีห้าพอดีตีห้ากว่า
เออแล้วในค่ายอะมีทำอะไรบ้าง
ๆก็พาเชือกวางก็กระโดดเชือก
กระโดดเชือกมีอะไรอีก
แล้วก็เล่นลมบนเวที
แชมป์โลกเขาต่อยนะเขาตัดต่อมามันเลยเออทำมาทำแมงเลย
อืม
แล้วก็เตะกระสอบ แล้วก็บินกระสอบก่อนเข้าเป้า เตะเป้าเสร็จก็เมื่อก่อนนี้เพื่อนมาซ้อมด้วยก็ปั้มกับเพื่อนครับ
มียิงขวาได้เลย มียิงขวาได้เลยปุ้ง เออยันไว้
อืม อืมตีมาลูก ตีอืมอืม อืมเนี่ยเข้าเว้ย ตีปั๊บอืมตีตี ตียับ ตี ตีจิ้ม ตีมาเร็วตีตี ตีแทง ตีโอ้ยขึ้นมาเร็วมาโจกันเร็ว มาโจกันเร็วขึ้นมาเร็วเบิ้ลเร็ว เบิ้ลเร็ว เบิ้ลมาเร็วเร็วเร็ว ตีเร็ว
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกได้รำ
เป็นคู่ที่สาม ก็ไหนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วเหรอ
มึงเอาน้ำมันนวดมือก่อน
มาได้ถามเลย
พอผู้แรกลงปั๊บค่อยพันมือ
สักพักเรียกซื่อสัตย์ยุติธรรมครับไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดชนะและว่าการตัดสินสิ้นสุดลง ถ้าท่านสงสัยติดต่อสอบถามได้ครับอย่าได้แสดงกิริยามารยาทที่อันไม่ควรเพราะว่างานนี้เป็นงานครบรอบแฟนมวยมากันหลากหลายหลายสายครับ ทั้งอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรตากนครสวรรค์ สุโขทัย เนี่ยครับโดยบุญบารมีของท่านพ่อตากสินมหาราช วีรบุรุษผู้กล้า ของพี่น้องชาวไทย ไหวครูเสร็จสาบเรียบร้อยครับ เพชรดำสอรังชัย ว่าวันนี้ลงทุนมาคุมเข้มครับให้กำนันสวนจากวัดวิก เดี๋ยวดู ทีมงานสอรังชัยครับ ยกที่หนึ่ง มา โอ้โหเหมือนกับ เคยปาชาดะกันมาอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพอระฆัง ตีแล้วก็กรรมการศักดิ์ก็เดินเข้ามาหาใกล้ๆอยากล้วงคอครับ ไม่ทราบว่ากินอะไรติดคอมาหรือเปล่าครับถึงอยากล้วงคอ แม่ขวางหน้าโอ้โห โชว์ความแข็งแรงครับอย่างนี้ โอ้โหเพชรดำสงสัยจะมารองของแน่ เพราะว่ากำนันสวนมาคุมเข้ม ในขณะที่น้ำเงินครับทีมงานสิทธิ์จ้าเอ๋ จะได้จ้าเอ๋หรือว่า ตากสินมหาราช สำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับ ทางทีมงานได้รับเกียรติจาก ล็อกเกาะเดินตีเสียบ เอาครับ กำลังเจอกำลังครับมันสมองเจอมันสมอง เกาะฟันศอกเปรี้ยงเสียบเข้าซ้ายเพชรดำเสียบซ้ายเพชรดำเสียบซ้ายเพชรดำ ไล่เกาะเด้งขวาตีเสียบซ้ายเพชรดำเสียบซ้ายแทงซ้ายเพชรดำแทงเสียบ เสียบ เสียบฟันศอกเปรี้ยงเอาครับเพชรนาราครับ ต่างฝ่ายต่างฝ่ายต่างฝ่ายต่างแทง เสียบเสียบฟันศอกซ้าย ไล่ขวาตีเสียบแทงซ้ายขึ้นตีซ้ายเอาแดงแทง รวบแม่ได้เรียงได้เชิงครับ ล็อกลุกเด้งคืนลุก จะอาศัยเรียมแทงโอ้โหนี่ดอกครับแทงซ้ายคืนเสียบซ้ายได้โอ้โหต่างฝ่ายต่างที่อยู่หมดแล้วครับ แม่ กลายเป็นมวยไส้ตันครับโอ้โหทักนารายต่างฝ่ายต่างสับต่างฝ่ายต่างเสียบ แยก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  แยกก่อนครับ ขวาคืนต่อยหมัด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 เปรี้ยงเปรี้ยง โอ้โหรัวเป็นชุดครับชุดนี้ แม่เพชรดำโตหฤหัส
ผมก็โดนโกงคุณนั่นแน่ ที่ว่าผมควักพี่บอกเขามาต่อเขามาขออีกสามร้อยนะแต่ผมไม่เอาผมเห็น หุ่นคนแล้วโอ้โหแม่งเมาแพทมาเลยอะ แล้วมันก็หนีผมจริงๆ
มาหน่อยนี่หน่อยนี่ แม่ ถามนี่
เราโวยวายก็ไม่ได้ถิ่นก็ <laughs> จิบหาย
จับเพื่อน
รอราคานะฮะ
โอ้
เนี่ย
ไม่ลง
ราคาก็คือมันก็ขึ้นไป สามสามสามสองเราลองสองเลยนะ
ไม่ไม่ลงไม่ไม่มัวลงมัวมัวร้องแล้วจับไปก่อนแล้ว
เพราะว่า หน้าเสือปึ๊กแล้ว กระดูกเขาเก่า แต่เราแหละ
ไม่ต้องกลัว
ใจต้องเต็มต้องเกินร้อยวันเนี้ย
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปวันนี้
เออใจต้องเกินร้อย
ไปนอน เอาพี่เบียร์นะ ไปไปนอนแล้วก็เหรอ
ใจต้องเกินร้อยอย่าไปรับอ่ะ
เพชรดำซุปเปอร์โค้ง เพชรดำเตะขวาโอ้โหล้มไปเลยซุปเปอร์โค้งลูกมาไม่เขิน มันไม่เจ็บแต่มันเขิน เอ็งทำได้ยังไงได้ยังไง เอ็งทำไมทำได้อย่างนี้เพชรแทงขวางเพชรแทงขวาง เพชรตี เขาไงเขาตีเพชรตี เพชรตีเขาตีเพชรตี เขาตี เพชรตีเขาตี เพชรตี เพชรตีเขาตีเพชรตีเพชรตีเขาตีเพชรตี เขาตีเพชรตี เพชรตีเขาตีเขาตีเพชรตี เขาตีเพชรตี เพชรตี เพชรตี เพชรตีโอ้โหที่หายแล้วโอ้โห เพชรตีโค้งตีเพชรตีโค้งตีเพชรตีโค้งตีโอ้โห ตีกันนัวเนี่ย หมดยกสี่ เดี๋ยวเขามาตีกันใหม่น้ำเงินมันมีไส้มาไหมนะ มึงเอาไปทำไส้กรอกหมดแล้ว เอาคุณต่อไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วคุณต่อไป โอ้โหพ่อแม่เอาไส้ไปใส่ไส้กรอกแล้วอ่ะมันไม่มีไส้ไหมเพื่อนตีแล้ว โอ้โห
ดีนะไม่ต้องเร่งนะเต้ไม่ต้องเร่งนะ
พระคุณลุงเขาคงมาแค่นี้แหละมาเป็นกระแส เพื่อเราไม่ให้พวกเราร้อนนะครับไม่ให้เราร้อนถ้ามามากเราก็ร้อนอกร้อนใจ ยกห้ายกท้ายโค้งเพชรเพชรแดงโค้งมัน อ่านยาว
เขาไม่สนใจแล้วมันไส้ อ้าวตีกูได้ไง
ตำรวจก็
แตกเล็กน้อย
<laughs>
แตก
<laughs>
เล็กน้อย